สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบุญประเพณีบุญคูณลานประจำปี 2568 นมัสการหลวงพ่อองค์ดำอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ขบวนแรกจะเป็นขบวนแห่หลวงพ่อองค์ดำนะครับท่านผู้ชม
อย่างสวยงามอลังการ
นี่นะครับ
ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะขอบคุณทุกท่าน
นี่คือหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อองค์ดำก็จะเป็นหลวงพ่อประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทุกอำเภอก็จะมีหลวงพ่อองค์ดำครับ ประเพณีบุญคูณลานนะครับ นี่คือขบวนแรกนะครับ เจ้าเมืองกุดสิมนารายณ์ พร้อมราษฎรอพยพ สวัสดีครับท่านนายอำเภอนะครับ อันนี้ท่านนายอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ขบวนต่อไปก็องค์การบริหารส่วนตำบลบัวขาวนะครับ อบต.บัวขาวนะครับ อันนี้ทีมเจ้าภาพใหญ่ อบต.บัวขาว อันนี้เป็น รถ ที่ปราสาทรวงข้าวนะครับ นี่คือปราสาทรวงข้าว ปราสาทรวงข้าวนะครับอสม.เขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ ทีมอสม.นะครับ คุณแม่ ทีมผู้ก่อการดีอสม.อสม.นี่ทั่วบัวขาวเลยเหรอครับ ตำบลอ๋อตำบลบัวขาวทุกหมู่บ้านนะครับ เป็นอสม.
ครับ สวยมากเลยครับ
บ่มีแฟนหรือยัง บ่มีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีเมียสิเป็นไห้ สะลันบองจนเจ็บใจ สะลันบองจนเจ็บใจอย่าเป็นสะใภ้ไม่เอาอายแท้เด้
ขบวนต่อไปนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแจนแลนนะครับ
คุณจำมีแต่คนโสดนะ
มีแต่คนโสด
บรรยายด้วย
ครับผม แจนแลนมีแต่คนโสดนะครับ นี่สาวโสดทั้งนั้นเลย สวยๆครับ อันนี้คือตำบลแจนแลนครับ แจนแลนแลนตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นู้นแลนกำลังตามมานะครับ เป็นชุดภูไทยสีเหลือง นี่ตำบลแจนแลนครับ โน่นครับ แลนใหญ่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแจนแลนนะครับ อันนี้คือพญาแลน ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ เป็นแลนนะครับเนี่ย เป็นพญาแลน ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ อันนี้ขบวนฟ้อนรำของตำบลแจนแลนนะครับ ขบวนฟ้อนรำของตำบลแจนแลนนะครับ ชุดผ้าไหมแพรวาชุดภูไทยสีเหลืองสวยงามมากๆครับ มีคนบอกว่าขบวนนางรำของตำบลแจนแลนเนี่ยโสดทั้งนั้นเลยใช่ไหม <laughs> ทางหน้าขบวนเขาบอกว่ามีแต่คนโสดว่าอย่างนี้นะลำสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือตำบลแจนแลนนะครับ ตำบลแจนแลนนะครับ ทางนี้จะไม่ย้อนแสงนะครับ ภาพจะสวย
ได้ไหมย้อนแสงได้ไหม
อันนี้ทางนี้ไม่ย้อนครับ แต่ว่ามาทางโน้นย้อน องค์การบริหารส่วนตำบลแจนแลนครับ ชุดสีเหลืองครับ สวยงามมาก มีดอกทานตะวันอยู่ที่ศีรษะทุกคนเลย นี่ดอกทานตะวัน เนี่ยพญาแลน แลนนี่เป็น อาหารชนิดหนึ่งนะครับ เอามาหมกได้
เจ้าจะหาไก่เด้อค่อยๆเดี๋ยวเบิ่งข้างหลัง
พญาแลน
ท้องกันเดี๋ยวเบิ่งนะ
พญาแลนใหญ่
พญาแลนใหญ่ตำบลเจแลนค่ะ
ครับ แลนนี่เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
แลนนี่บางคนเป็นอาหารแต่จริงแล้วเป็นสัตว์ป่าที่เราสงวนสามารถทำมาเป็นอาหารได้แต่ว่าเป็นสัตว์ประจำตำบลเจแลนอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะตั้งแต่โบราณโบราณมา
อ๋อ ครับผม ครับ ครับอันนี้เขาเรียกว่าพญาแลน
พญาแลนของตำบลเจแลนค่ะ
ครับผมมีประวัติไหมครับ
มีประวัติค่ะเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านค่ะหมู่บ้านของเราชื่อตำบลเจแลนเดิมนั้นมีประวัติคนแก่คนเฒ่าเล่ามาว่า
ครับ ครับ
แลนน่ะเขามีนายพรานไปล่าแลนบนภูเขา
ครับ
เป็นแลนที่อยู่บนค้างไม้
ครับ
แล้วนี่เขาเรียกว่าภูแลนช้างหรือภูแลนค้าง
โอ้ครับ
แล้วเอามาแกงเดินทางไปเรื่อยๆเอามาแกงที่ตำบลเจแลนเขาเรียกว่าบ้านแกงแลนและเป็นที่มาของบ้านแจนแลนเพี้ยนต่อมา
อืม อ๋อครับ อ๋อ อ๋อจากแจงแลน
เป็นแจน
เป็นแจนแลน
ค่ะท่าน
ในปัจจุบันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะท่านขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเรื่องเล่าคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมของตำบลแจนแลนนะครับ สวยงามมากครับ